ตอนนี้ก็คือช่วงวันสงกรานต์นะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายสงกรานต์ vlog หรือเปล่านะ แต่นี่ถ่ายไว้ก่อนนะ ไหนเมื่อกี้เฟียทำอะไร เดี๋ยวทำหน้าไง ดึง เดี๋ยวหันหน้าดิ ขณะนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินตีน้อยในวันสงกรานต์ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่หนูอะออกไปกับพี่นนท์อะ
มาตีน้อยเดี๋ยวเรา ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วหนึ่งใบ
มีอะไร มีแล้วไม่ใช่53แม่
อุ้ยติดแม่ มากินตีน้อยแต่ อยากเข้าด้วย
ผิดได้
ก่อนจะลงคลิปนี้หวยเขาออกพอดีแล้ว อาจารย์เป็นไงคะ
อาจารย์เป็นคนสวย
อะ
เฟียส
มีเอมากินอะไรคะ อุ้ยหนักไฟดับ โอ้ my god ไฟดับโอ้ my god เมื่อกี้ก็ดับสวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดี รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะพูดเหรอ โอแวนทำไมไม่ให้เข้ากล้อง ดูดิไฟ
สวยจริงๆเลยย่า
ไม่ขับจ้ะ แหม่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 
เวียอยู่ไหนเวียอยู่ไหน
ไม่ได้ถ่ายตอนกินเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย ทาน
ได้ไงก็เหนียวได้อีก
แล้วยังไม่รอ
อยากกินกันไปเลยไม่กินแล้วแน่นแบบแน่นแล้วอ่ะ ให้พ่อดิ
ตอนเรามีเขาติดพักเบรกพอดี
ป้าเหมียวก็ได้ป้าเหมียวให้ป้าเหมียวป้าเหมียวถูกป้าเหมียวถูกใจ ดูหน้าป้า
นี้เราก็มาต่อกันที่ไหนคะ
ต่อกันที่ มีซู
ที่ตลาดน้ำนกฮูกค่ะ ขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไปซื้อกุ้งมา เรือจะไหล ไหนนะเนี่ย
อะไรนะ
มันมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรนะ
มันอยากอยู่ตรงนี้มันเบื่อมันไม่อยากอยู่ตรงนู้นแล้ว
รู้ได้ไง อุ้ยภาพกุ้งใส่
ว้าย
ลืมเช็ดกล้องเนี่ย
มันบอก หนูได้ยิน อร่อย
แม่ทำอะไรคะเนี่ย
สัตว์กุ้งสวยมากดู
ย้อนแสงมากค่ะ
ทำไมกุ้งรู้สึกไม่เหมือนกับคนอื่น
ตอนนี้เราซื้อมา7 โลค่ะ มีทั้งหัวแก้วกับหัวมัน
กุ้งรู้สึกไม่เหมือนกับคนอื่นเลยเราแล้วแต่ เนาะ
ทำไมคะ
มันไม่ค่อยสวยอะค่ะงงเหมือนกันค่ะ
มันก็แค่ตัดเฉยๆนะ
ไม่รู้ค่ะ ตัดไม่ออกค่ะแป๊บนึงนะคะ
ทางนู้นก็กำลังจะไปเล่นน้ำนะคะข้างล่าง ตัวไหนยาวไหมคะ
กลัว ตัวไหนยาวให้มาอยู่ฝั่งนี้ มันยาวมากเดี๋ยวเอาให้ดู
ตัวอะไร
นุ่ยเยตัวที่หนึ่งยาวมาก ตัวที่สอง
ทำกันไปกินกันไป
นี่ ชึบ แล้วก็ตัวที่สามตัวนี้ชนะเลิศ ทำไปเลิศเลย
แงบ อ่ะไม่แงบละทีอ่ะ แงบ
แกะไม่ออก
ไม่แงบละที
วันนี้วันที่15ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยจ้าฮ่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 า
เหตุเกิดจากความหิว นี่ ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ วันนี้วันที่16ออกซื้อ ต้องพูดอะไรวะ ออกไปหาซื้อของกิน ร้อนป่าจ๋า ตัดไปที่แมวไป โอ้ยโดนโทรศัพท์หยุดทำอะไร นี่ค่ะเลี้ยงหลานค่ะหลานกำลังทำอะไรคะ มึงจะทำอะไรคะเนี่ย ไม่ตอบไม่หือไม่อือวันนี้แม่เราทำแกงเขียวหวานค่ะซึ่งเราสั่งแม่ไว้ว่า ไก่อันนี้ไม่ต้องสับนะ คอตั้งน่องเลย เอาไป พี่
ช่วงสงกรานต์นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแค่Special Mini Vlog ช่วงสงกรานต์เฉยๆค่ะ ก็ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวัง happy ในปีใหม่ไทยสงกรานต์ Day นี้นะคะ บ๊ายบาย